อรุณสวัสดิ์ทุกคนครับ วันนี้วันอาสาฬหบูชานะ วันนี้มีซุปเปอร์มูนด้วยทุกคนห้ามพลาดนะ ไปดูดวงจันทร์เต็มดวงกัน เช้าแล้วตื่นกันเถอะออกไปใส่บาตรกันเจอกันที่ตลาดวัดนาคเมื่อเช้าขายของอยู่ มีสาวโทรหา มันยังไงกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุน ใส่บาตรกันวันนี้นะครับ แม้ว่าฝนจะตกก็ตามแต่ แม่ผมมีแพมเพิร์สกับพ่ออ้อมผู้ใหญ่ด้วยนะ อย่าลืมมาใช้บริการกันล่ะ วันนี้มารับบท เป็นลูกศิษย์หลวงพี่หน่อย ไหนๆก็เข้าวัดแล้ว ไหว้หลวงพ่อหินกันหน่อย ที่พึ่งและที่ยึดเหนี่ยวทางใจของชาวพุทธ เรามาสาธิตกันหน่อยดีกว่าสำหรับผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินทั้งหลาย เดินน้ำคำกันเป็นเปล่า เดี๋ยวสาธิตให้ดู เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการเดินไม่ให้น้ำดีดตีน ยกขาขึ้น กระดกปลายเท้าขึ้น ยากไหม ลากตีนเนี่ย บอกใช่ไหมว่าอยู่ใต้ไฟกลัวฝน วัดก็เข้าบุญก็ทำบาปก็ไม่ยอมละเว้น แบงค์ชาวไร่เองจะใครล่ะ อย่าดูเพลินนะสมัคร Gmail หรืออีเมล แล้วก็ไปกดซับให้แบงค์ด้วยนะ อย่าหาว่าแบงค์ดุล่ะ